วันนี้มาอัปเดตค่ะกับผลการใช้นะคะ Skin Plainness Hya Plus ค่ะ รอบเนี้ยครบรอบ 2 อาทิตย์หรือว่า 14 วันแล้วนะคะ ว่าความแตกต่างจะเป็นยังไง ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป EP 1 กับ EP 2 ไปดูได้นะคะ เห็นความแตกต่างแน่นอน หลังจากที่เราอัปเดตไปอาทิตย์ที่แล้วในเรื่องของรูขุมขนนะ วันเนี้ยพอ 2 อาทิตย์ครบมาปุ๊บอะคือรูขุมขนมันยิ่งแบบดีมากยิ่งขึ้นแบบเรียบเนียนมากขึ้น ส่วนใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ รอยดำรอยแดง พอครบ 2 อาทิตย์คุณพระมันมาแล้ว คือสีผิวค่ะมันเสมอแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น คือจากที่เรามีรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะ มันก็คือเสมอมากยิ่งขึ้น อันนี้ไม่นับอันนี้เป็นกระเนื้อของละมนเนาะ แต่นอกนั้นน่ะคือมันค่อนข้างที่จะแบบเห็นผลที่มันรู้สึกโอเคมากๆเลยอะด้วยเขามีนะคะ ตัวเป็น arbutin นะคะกลูตาไทโอนแล้วก็วิตามินซีมันช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสอยู่แล้ว คือตอนนี้หน้ากระจ่างใสมากไปไหนใครก็ทักว่าละมนอะส่วนใหญ่เวลาไปไหนกลางวันเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งหน้า ดังนั้นน่ะมีแต่คนบอกว่าหน้าสดทำไมหน้าใสขนาดนี้ ก็เรียกว่านอกจากตัวเองการันตีแล้วก็ยังเริ่มมีเสียงรอบข้างเริ่มการันตีแล้วด้วยว่าการใช้นะคะ Skin Plainness Hya Plus นะคะครบ 2 อาทิตย์มันเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ถ้าใครไม่เชื่อต้องลองเองแล้วค่ะ